โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chillax English นะครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้ว EP แรกครับอยู่นี่สักที่นะฮะ อาร์มได้สอนไปเกี่ยวกับ present simple tense นะครับ ซึ่งเป็น tense ที่เกี่ยวกับทำอะไรเป็นชีวิตประจำวันนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆน้องๆจะเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับผม EP 2 วันนี้นะครับ อาร์มจะมาสอนเกี่ยวกับ tense ที่บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ซึ่ง tense ที่บอกเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย มันก็แตกเป็น 3 แบบนะครับกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่ในอดีต แล้วก็กำลังทำอะไรอยู่ในอนาคตนะครับผม ซึ่งมันไม่ยากนะครับ เราไปเรียนกัน โอเค อันแรกนะครับคือ present continuous tense นะครับ ซึ่งเป็น tense ที่บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนะครับ กฎนะครับ มันก็จะมีอยู่ว่าประธานบวกด้วย verb to be บวกด้วย verb ing นะครับผม ซึ่ง verb เนี่ยคือกริยา มันก็จะ ing ตามหลังนะครับผม เราดูดีกว่ามันเป็นยังไง อันแรกนะครับ I ก็จะคู่กับ am นะครับผม บวกด้วย verb แล้วก็ ing นะครับผม อันที่ 2 you we they บวกด้วย are แล้วก็บวกด้วย verb ing นะครับ แล้วก็อันที่ 3 he she it บวกด้วย is แล้วก็บวกด้วย verb ing นะครับผม ง่ายมาก ต่อไปนะครับ มันเรียกว่า past continuous tense นะครับผม ซึ่งเป็น tense ที่บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในอดีตนะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยใช้กับ 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตพร้อมกันนะครับอามจะยกตัวอย่างให้ เช่น อามจะบอกว่าอามกำลังทำอาหารอยู่ ในตอนที่เธอถึงบ้านนะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็พูดว่า I was cooking when you came home อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่า เราจะ structure ประโยคยังไงนะครับ โอเค ประธาน I นะครับ จะคู่กับ was บวกด้วย verb ing โอเค อันที่ 2 you we they บวกด้วย were บวกด้วย verb ing นะครับ แล้วก็อันที่ 3 he she it บวกด้วย was แล้วก็บวกด้วย verb ing เห็นไหม มันไม่ง่าย เอ้ย มันไม่ยากเลยนะครับ นั้นต่อไป อันที่ 3 คือ future continuous tense ก็คือ tense ที่บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในอนาคตนะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้ tense เนี้ยกับ 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตพร้อมกันนะครับ เช่น อาร์มจะบอกว่าอาร์มจะกำลังทำอาหารอยู่ ในตอนที่เธอโทรมาพรุ่งนี้ ถ้าพูดภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า I will be cooking when you call me tomorrow อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่า ว่าประธานบวกด้วยอะไรแล้วบวกด้วย verb อะไรนะครับ I we I กับ we นะครับ บวกด้วย will หรือว่า shall แล้วก็ตามด้วย be นะครับผม บวกด้วย verb ing คือ I กับ we เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ will หรือว่า shall นะครับผม แต่มันต้องมี be ตามหลังนะครับ แล้วก็บวกด้วย verb ing อันที่ 2 you หรือ they นะครับ บวกด้วย will be บวก verb ing นะครับผม แล้วก็อันที่ 3 he she it บวกด้วย will be บวกด้วย verb ing นะครับ ก็ตามตรงแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ประธานไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ส่วนใหญ่อะเขาจะใช้เป็น will be นะครับผม แล้วก็บวกด้วย verb ing ส่วนน้อยมากที่จะแบบ I กับ we เนี่ยที่จะใช้ shall นะครับ แต่ก็ใช้ได้ถูกเช่นกันนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ใช้ will กันนะครับ โอเค ต่อไปดีกว่า ถ้าทุกคนสงสัยว่าประโยคคำถามเนี่ยใช้ยังไงในพวก tense นี้นะครับ มาดูได้เลยตามตัวอย่างที่อาร์มทำให้ในสไลด์นี้นะครับ ก็คือไม่ยากเลยก็คือเอา verb to be นะครับ ย้ายไปแทนที่ประธานนะครับ แล้วก็เอาประธานมาแทนที่ verb to be จะเห็นได้ในตัวสีแดงนะครับว่า verb to be เนี่ยจะอยู่หน้าประธาน แล้วก็ตามด้วย verb แล้วก็ตามด้วย question mark นะครับ แค่นั้นเอง แต่ future continuous tense นะครับจะแตกต่างกันนิดนึงก็คือไอตัว be เนี่ย be นะครับเห็นไหม be อ่ะมันจะตามหลังประธาน แต่พวก will หรือว่า shall เนี่ยมันจะอยู่หน้าประธาน มันจะแยกกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย verb ing แล้วก็บวก question mark ถ้าอ่านพูดงงๆ ไม่เข้าใจก็ดูในสไลด์ได้นะครับ เพราะสไลด์นี้มันจะเข้าใจง่ายมากๆ โอเค โอเคนะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างว่าเราจะใช้ยังไงนะฮะ อันแรกเลยกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนะครับ present continuous tense อันแรก I am cooking ฉันกำลังทำอาหารอยู่ อันที่สอง they หรือว่า we หรือว่า you are cooking พวกเขากำลังทำอาหารอยู่ พวกเรากำลังทำอาหารอยู่ เธอกำลังทำอาหารอยู่นะครับ อันที่ 3 he she it is cooking เราเลือกได้เลยว่าจะเป็น he หรือ she หรือ it นะครับ แล้วก็ตามด้วย is แล้วก็ cooking นะครับผม แต่ถ้าเป็นคำถามนะครับ เห็นได้เลยคำถามสุดท้ายคำถามนะครับ จะเอาตัว verb to be เนี่ยมาก่อนหน้าประธาน ก็คือ are they cooking พวกเขากำลังทำอาหารอยู่เหรอ อะไรอย่างนี้ เห็นไหมโอเค อันที่สองนะครับคือ past continuous tense ก็คือ tense ที่บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในอดีต และส่วนใหญ่เนี่ยมันจะบอกว่ามันเป็น 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ โอเค อันแรกคือ I was cooking when you got home ฉันกำลังทำอาหารอยู่ในขณะที่เธอถึงบ้าน เห็นไหม มันมี 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ อันต่อไป they were cooking all day yesterday อันนี้นะครับมันจะไม่เคลียร์นะครับที่จะบอกว่า 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่ในประโยคแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันสื่อบอกว่าพวกเขาอะทำอาหารอยู่อะทั้งวันเลยเมื่อวานนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ซึ่งก็ใช้ได้เช่นกัน โอเค เราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับ I was cooking when you got home. โอเค อันนี้เป็น timeline นะครับผม Yesterday คือเมื่อวานใช่ไหมครับ เมื่อวานอาร์มจะยกตัวอย่างใส่เวลาให้นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจง่ายๆ ระหว่าง 6 โมงถึง 1 ทุ่มของเมื่อวานเนี่ย อาร์มอะกำลังทำอาหารอยู่ และเธอก็ถึงบ้านระหว่าง 6 โมงถึง 1 ทุ่ม อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันมี 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะว่าระหว่างที่อาร์มทำอาหารอยู่เนี่ย 6 โมงถึง 1 ทุ่มเนี่ย เธอถึงบ้านในเวลานั้น สำหรับ past continuous tense นะครับ เป็นสิ่งที่กำลังทำอะไรอยู่ในอดีต ซึ่งมี 2 แบบนะครับกำลังทำอะไรอยู่ในอดีต แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน 2 อย่าง หรือว่าจะเป็นการบอกว่าเราอะกำลังทำอะไรอยู่ในอดีตนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ I was cooking all day yesterday อามจะสมมุติเวลามาให้นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจง่ายๆ เมื่อวานตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 โมงเย็นเนี่ย อาร์มได้กำลังทำอาหารอยู่ โอเค อันที่ 3 นะครับ ตัวอย่างของ future continuous tense หรือว่า tense ที่บอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ในอนาคต มี 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ เป็นเช่นนี้นะครับ I will be cooking when Nick calls me tomorrow แปลว่า ฉันจะกำลังทำอาหารอยู่ เมื่อขณะที่นิกโทรหาฉันพรุ่งนี้ เห็นไหม มันมี 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วถ้ามีคำถามล่ะ เป็นยังไง Will they be cooking when Nick calls them tomorrow? พวกเขาจะกำลังทำอาหารอยู่ไหมในอนาคต ในขณะที่นิกโทรหาพวกเขาพรุ่งนี้ อะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับอันนี้นะครับ I will be cooking when you call me tomorrow อามจะสมมุติเวลาขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลามันเป็นกี่โมงก็ได้พรุ่งนี้ แต่อามจะสมมุติว่ามันเป็น2โมงถึง3โมงนะครับ โอเค พรุ่งนี้2โมงถึง3โมงเนี่ย อาร์มจะกำลังทำอาหารอยู่ แล้วเธอก็โทรมาในระหว่างนั้น ในระหว่างที่อาร์มกำลังทำอาหารอยู่ ระหว่าง2ถึง3โมง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งทุกคนเห็นได้เลยว่ามันจะเป็น 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันในอนาคตนะครับ โอเค นั้นต่อไปเลยดีกว่า จะเป็นตัวอย่างอีกนะครับผม ที่อาร์มให้ตัวอย่างเยอะเนี่ย เพราะว่าเราจะได้แบบ apply หรือว่าใช้กับเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างนะครับกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนะครับผม Nick and I are driving to Hua Hin to see our friends. แปลว่า นิกกับฉันกำลังขับรถไปหัวหินเพื่อจะเจอเพื่อนของเรานะครับผม อันที่ 2กำลังทำอะไรอยู่ในอดีตนะครับ อันที่2นะครับก็คือกำลังทำอะไรอยู่ในอดีตนะครับ ตัวอย่างก็คือ Nick and I were driving to Hua Hin to see our friends yesterday when David was at work. แปลว่านิกกับฉันเนี่ยกำลังขับรถไปหัวหิน เพื่อไปเจอเพื่อนเมื่อวาน ในขณะที่เดวิด อยู่ที่ทำงานนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อันที่ 3กำลังทำอะไรอยู่ในอนาคตนะครับ Nick and I will be driving to Hua Hin when they have a meeting tomorrow. แปลว่านิกกับฉันจะกำลังขับรถไปหัวหิน ในขณะที่พวกเขามีประชุมพรุ่งนี้นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อามรู้ว่าอันนี้มันจะงงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันใช้ความเข้าใจเยอะอยู่ แต่ก็หวังว่าจะช่วยแล้วก็ทำให้เข้าใจได้นะครับผม โอเค อาร์มก็จะขึ้นสรุปนะครับ เป็นแบบกฎของ tense หลายอย่างนะครับ ขึ้นมาเป็นนี่เลย แล้วทุกคนจะได้ดูกันว่ามันใช้ยังไงนะครับผม ก็หวังว่าที่อาร์มสอนไปนะครับ จะเข้าใจง่ายแล้วก็ทุกคนก็จะเอาไปใช้ได้ในอนาคตนะครับ ส่วน EP หน้าเนี่ยอาร์มจะมาสอนเกี่ยวกับ future simple tense นะครับ ซึ่งเป็น tense ที่จะบอกว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีขอบคุณครับผม บ๊ายบาย